จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนว่าในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้พรรคประชาธิปัตย์จะได้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ พวกเขาจะได้หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคคนใหม่หรือไม่ อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้มีการประชุมใหญ่มาแล้วด้วยกันถึงสองครั้ง แต่ก็มีอันต้องล่มไปแล้วเช่นกันถึงสองครั้ง การประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ปรากฏว่าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้ประกาศลาออกจากการนั่งรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ทำให้พรรคมีมติมอบหมายให้คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน ปฏิบัติหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตามข้อบังคับพรรคเพื่อเลือกตั้งหัวหน้าพรรคตามกฎหมายและข้อบังคับพรรคต่อไปค่ะ การลาออกจากตำแหน่งรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ มีรายงานว่าสืบเนื่องมาจากการที่ขั้วอำนาจของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะ ได้มีการเคลื่อนไหวทั้งกรณีที่มีชื่อคุณนราพัฒน์แก้วทอง รักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งอยู่ในขั้วของคุณเฉลิมชัยค่ะ มีชื่อนั่งรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตามที่แจ้งไปยังกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองของกกต.นอกจากนี้นะคะก็ยังพบว่าค่ะคุณเดชอิศขาวทอง รักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งอยู่ในปีของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ ได้ทำหนังสือสอบถามไปยังกกต.ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตามข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ คล้ายเป็นการสะท้อนว่าขั้วอำนาจของคุณเฉลิมชัยค่ะ ที่มีคุณเดชอิศเป็นกำลังหลัก พวกเขายังคงแสดงพลังเพื่อต่อสู้กับขั้วอำนาจเก่า ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณชวนหลีกภัย คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จากนี้นะคะเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่สัปดาห์ค่ะจะไปถึงวันประชุมใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะมีขึ้นในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ค่ะ หมายความว่าสองขั้วอำนาจในพรรคประชาธิปัตย์ที่ต่างยืนกันคนละฝั่งนะคะ พวกเขาจะต้องเดินสายค่ะ เพื่อผนึกกำลังหาเสียงหนุนคนของตัวเองขึ้นมาชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาพรรคค่ะ โดยในขั้วของคุณเฉลิมชัยกับคุณเดชอิศนะคะ มีรายงานว่าจะหนุนคุณนราพัฒน์ค่ะส่วนขั้วของอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ พวกเขาต้องการที่จะสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตหัวหน้าพรรคค่ะ ให้กลับมาฟื้นฟูพรรคนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในการประชุมพรรคประชาธิปัตย์ในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ แม้มีข่าวว่าคุณเฉลิมชัยค่ะ จะหนุนคุณนราพัฒน์มาชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กับคุณอภิสิทธิ์ แต่อีกด้านหนึ่งนะคะ มีการจับตาว่าจะมีโอกาสและมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ที่ตัวคุณเฉลิมชัยเองค่ะ อาจจะลงมาชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคแข่งกับคุณอภิสิทธิ์ก็เป็นไปได้นะคะ แต่วันนี้นะคะสิ่งที่หลายคนในพรรคประชาธิปัตย์พวกเขากำลังกังวล นั่นก็คือรอยร้าวค่ะจากผลพวงในการชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะนำไปสู่สถานการณ์ที่ทำให้พรรคนะคะเสียหายแตกหักความขัดแย้งครั้งนี้อาจทำให้พรรคประชาธิปัตย์เข้าสู่ยุคที่ตกต่ำมากที่สุดก็เป็นไปได้ค่ะ